คะอย่างในรอบเนี้ยค่ะ มันมีน้องนางงามคนหนึ่งเนาะที่มาจากอีกเวทีหนึ่ง
ครับผม
อันนี้มันจะมีผลต่อคะแนนหรือการคัดเลือกยังไง
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปผมเองเนี่ยก็ถาม พี อาร์ พี อาร์ ก็ยังไม่ได้ปลดล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
พี่เต้ยใช่ไหมคะ
พี่เต้ยยังไม่ได้ปลดล็อกคือผมแล้วแต่พี่เต้ยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็เลยให้มันบรรยากาศมันพอเอาอารมณ์อร่วยไปก่อนนะครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย วนิดาเนี่ยก็มาเป็นแกรนมาก่อนนะฮะเป็นแกรนชลบุรีนะครับแล้วก็ชีวิตก็ผ่านทั้งยูนิเวิร์สและนางสาวไทยมันก็เลยคาราคาซังคาบลูกคาบดอกเอาเป็นว่าวันนี้ก็คือให้โอกาสน้องละกันนะครับถ้าน้องทำถึงทำได้น้องก็สามารถเป็นได้ นะครับเพราะว่าที่นี่เขาบอกแล้วว่าเขาจะนับหนึ่งใหม่ นะครับก็ก็ก็ให้โอกาสนี้เป็นของน้องไปก่อนเพราะว่ามันก็ไม่ยังไม่มีนโยบายเปลี่ยนแปลงอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ขออนุญาตดูเป็นกรณีไปนิดๆหน่อยๆค่อยๆผ่อนคลายกันไป ฮะสามารถชนะได้นะครับเดี๋ยวรอติดตาม
เพราะว่าแฟนนางงามหลายคนก็ดีใจกับการที่มันเหมือนได้ปลดล็อก
ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากมาอีกแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุยกันแล้วรู้เรื่องก็สามารถที่จะมาบอกกล่าวกันได้แต่เราคงไม่ได้บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าโหจากนี้มันจะเป็นอย่างนี้จากนี้มันจะเป็นอย่างนั้นเราผ่อนปลนแล้วก็ปลดปล่อยในระดับหนึ่งเพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้นแล้วพอเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็คืออารมณ์อร่วยซึ่งกันและกัน นะฮะเดี๋ยวจะนำไปสู่วิธีการที่ชัดเจนมากขึ้นครับ ก็ <coughs> โดยปกติก็ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะก็มีการส่งสัญญาณที่เป็นมิตรกันนะครับแล้วก็สบายอกสบายใจกันมากขึ้นผมว่าตอนนี้ตัวผมเองก็ไม่ได้โฟกัส เรื่องของคนในประเทศเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ผมโฟกัสเรื่อง international เป็นหลักนะฮะเพราะยังมีหลายคดีที่เรายังเคลียร์กันไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคนในประเทศผมว่ามันก็มีความเป็นมิตรนะต่อกันแล้วก็อย่างเว็บไซต์บางเว็บ ที่อาจจะแบบเคยแบบ อาจจะไม่ชอบผมหรือไม่ชอบ เอ็ม จี ไอ ก็อาจจะมีการกรนบนด่ากันผมก็พยายามที่จะไม่ยุ่งแล้วก็ไม่มองแล้วก็ไม่ตำหนิผมเชื่อว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆทุกคนก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็คนที่มีเหตุมีผล มีข้อเท็จจริงมันจะเป็นคนที่อยู่ได้ในระยะยาว